เบื้องต้นนี้ต้องขออนุโมทนาทางบริษัท SBL บันทึกวัดทั่วไทย ที่ได้มาจัดทำบันทึกวัดที่มีความสำคัญทั่วไทยเพื่อเผยแพร่ แล้ววันนี้ก็มา เอาโครงการดีๆมาฝากวัดในจังหวัดฉะเชิงเทราหรือเมืองแปดริ้ว ซึ่ง ถือว่าเป็นจังหวัดที่มี วัดที่สำคัญที่สุดคนรู้จักกันทั้งประเทศหรือทั้งโลก ก็คือวัดหลวงพ่อพระพุทธโสธรหรือวัดโสธรวรารามวรวิหาร ก็นอกเหนือจากวัดโสธรก็ยังมีวัดอื่นๆที่มีความสวยงาม มีพระศักดิ์สิทธิ์ มีศิลปะในการสร้างควรที่จะได้เผยแพร่ไปให้ปรากฏบริษัท SBL มา อันนี้ก็ขออนุโมทนา แล้วก็ฝากถึงวัดต่างๆ ในจังหวัดฉะเชิงเทราเราเนี่ย ท่านเจ้าอาวาสทุกๆวัดเมื่อบริษัทเข้าไปประสานงานติดต่อก็ให้โอกาสเพื่อให้จัดทำที่ควรจะได้เผยแพร่ไป เพื่อให้พุทธศาสนิกชนหรือว่าให้วัดนั้นเป็นแหล่งศึกษาหรือแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ จึงอยากฝากให้เจ้าอาวาสทุกวัดที่ทางบริษัทได้เข้าไปประสาน มีการถ่ายทำเพื่อบันทึกต้องขออนุโมทนาทางบริษัท SBL ไว้เป็นอย่างมากและขอสนับสนุนบริษัทให้ดำเนินการไปด้วยความราบรื่น แล้วก็ประสบความรุ่งเรือง ก็มีประโยชน์ต่อ สังคมประเทศชาติต่อพระศาสนายิ่งยิ่งขึ้นไปขอเจริญพร